สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวใบชานะครับ มื้อนี้สิพามากินส้มบัก บักเฟือง บักม่วงดองครับ บักม่วง บักม่วงสดก็มี แล้วก็บักขามดอง บักยมครับมื้อนี้หลายอย่างครับ แจ่วก็มีแจ่ว แจ่วผง แจ่วผงแซ่บๆจากครัวใบชา แล้วก็แจ่วปลาแดกครับ ตอนเลยครับ เป็นตอนเลย ตอนปลาแดกเลย กินส้มก่อนเที่ยงครับ ก่อนกินข้าว แซ่บๆ อ่ะ เดี๋ยวซิมแจ่วปลาแดกก่อน แซ่บบ่ อืม แซ่บครับ อืมกำลังดีนะครับมะม่วง แซ่บ กินนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องครัวใบชา มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้มากินส้มให้เบิ่งครับ อืม อืม แก้ง่วงได้ดีครับ นี่บักเฟืองครับบักเฟือง เฟืองนี่กินกับแจ่วผงนะครับเนาะ แซ่บๆ อืม แซ่บๆครับ แก้ง่วงได้ดีเลยทีเดียว ดาวครับเป็นรูปดาว หอมแดงก็มีครับ นี่ครับปลาแดกเป็นตัวเลย กินส้มแล้วจะกินข้าวแซ่บครับบัด อืมเนื้อสัตว์ออกได้ป่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องครัวใบชา ไปซื้อมะม่วงดอง อันนี้ดองเองนะครับมะม่วงดอง จิ้มกับแจ่วพริกป่น อืมแซ่บแซ่บครับ มันก็บักเสาวรสก็มีครับ เสาวรส ม่วงดองก็เข้าท่าอยู่ครับ แซ่บ อืม อ่ารถขายไอติมกับขี่ผ่านพอดี อืมใส่กับหอมแดงนะครับ กัดลงน้ำก้นเนี่ยแซ่บ อ๋อหอมแดงก็ฝากกดติดตามไปเด้อครับเด้อ